ผมผม ผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยอยู่กับผม Dante Gamer วันนี้ผมจะมาเล่นแบบที่มีชื่อว่า แบบเดียวกันแหละแต่แค่ คราวนี้ อี พี สอง อี พี สอง ไม่ต้องทำเสียงอย่างนี้ด้วย วี ไอ พี เท่าไหร่ สองร้อย มันเป็นแบบเดียวกัน เดี๋ยวนะ แต่แบบนี้ดีกว่า มันมันไม่อันนี้แหละ ก็อยู่สีเหลือง เออ โอ้ย ตก โอ้โหเกือบเกือบ โอ้ยเกือบ จุ๊บ อ้าว เอาแล้วเอาแล้วตายแล้วอ่า เออเป็นไงเป็นไง ตุ้ม เป็นไงพินหายพินหาย แต่ไม่เคยเล่นนะผมเคยเล่นครั้งแรกอืมเป็นไง เวลามันสองสามครั้งคลิปอาจจะสั้นนะ อืม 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 จะเอื้ออะไรมา ให้ยิงแต่พื้นเหรอ ยิงแต่พื้น สีเหลืองผมไปแล้ว เว้ยอบิจิเออ ตก ไปตกเจอ รู้ไม่ตกพื้นเจอ อืม ขอนะขอนะ ขอเอาคือสีแดงนะ ทำไมคนอื่น อืมทำไมมันดีเซ็ตช้าจัง อืม อืม อืมอ๋อให้ยิงแต่นี้กำแพงสินะ ไปไหน <laughs> ไปไหน โอ้ โห นั่นไง อยู่ดีจ้าอยู่ดี อยู่ดีเกือบตกเกือบตกแล้ว อืม แล้วก็สีแดง อืม ผมใส่หูฟังอยู่นะเอออ่ะสวยแล้วไง แห้งเดียว เริ่มมันมันมันจะเริ่มเอียงแล้วนะ มันจะเริ่มเอียงนะ โอ้หูฟัง เอ้ยอย่าอย่าอย่า อ้าวผมกลายเป็นสีเขียว ได้ไงนี่ ไม่รู้เลยเอาตาย นะ รู้แล้ว รู้แล้วคืออะไร รู้แล้ว <laughs> รู้แล้วจ้ารู้แล้วจ้า เพื่อนเอ๊ะ ดีกระโดดทันอยู่ ดูอยู่ชั้นแรกๆก่อนโอ้ยมันไกลมากเลยนะชั้นไหนเนี่ย ดู อันนี้แน่ แล้วก็ เว้ย นึกตก แสง มันเริ่มเอียงละมันเริ่มเอียงมากแล้ว เดี๋ยวนะต้องรีบขึ้นไป ไม่งั้นผมไม่รอด ผมจะไม่รอด โอ้ย เดี๋ยวนะ ตอนแรกผมอยู่สีเหลือง แล้วมันจะผมมาอยู่สีเขียว อะไรนี่อะไรนี่ เออ อืมตายไป บ๊ายบาย อืมมองหน้าหาเรื่อง อยู่แถวสีนี่แหละ ดูอันนี้ก็ลาก่อนไปแล้วตก สีของมันน้อยอย่างแป๊บนึงขอขอดูก่อนนะ เออใช่สีเขียวอยู่อันอยู่อันเดียวไม่ ไม่นะเดี๋ยวไม่กี่เห็นอะไรแป๊บ ว่า ไม่เจอแบบ ลุมข้าวผมจะเต็ม จะยิงทำไมเพื่อ ดูแบบนี้จะไม่มีอะไรเดี๋ยวเข้าไปอีกแบบกันอีกแบบหนึ่งนะ ถ้าเกิดหมดเวลา รู้สึกจะไม่มีอะไรเลย โอ้ โอ้ย เอาพวกเราไปเล่น อ่ะตอนนี้ ผมเข้าเข้า ก็เข้ามาอีกแบบหนึ่งนะครับ แบบนี้ซึ่งไม่เคยเล่นแล้วผมอยู่สีอะไร โอเครู้แล้วสีอะไร อืมอืมแบบอ่ะ แกเป็นทางมาแล้ว เอ้ยสวัสดีเพื่อน มันกระโดดแล้ว อืมได้เกมมันจะมีไออะไรนะเรียกว่าปืนใหญ่ ปืนใหญ่ ปืนใหญ่ ดูได้ไหม ไม่มีแต้ม ไม่มีแต้มอีกเหรอ จุ๊บจุ๊บ ไปแล้วไปแล้วงั้นไปแล้วงั้น อืมงั้นไปแล้วงั้น ขึ้นไป จ้า ตายแล้วคุณผู้ชม อืม อืมก็เป็นอะไร ดำ อืม ให้ แข่งกันฆ่าเหรอ อืมทำไมเลือดมัน <laughs> ทำไมแปลกๆ โอ้เจ็บเจ็บอ่า อืมเหมือนวันนี้จะไม่ อยู่ทีมอะไรเห็นได้โอ ที่ ไม่ใช่ยิงกันทำไมล่ะ อืม แต่นะ พูดด้วยกันไม่ใช่ละ ไม่ฟื้นกันเออไม่เชื่อกันเลยเหรอไม่เชื่อกันเลยเหรอ มันไม่ใช่เพื่อนเดียวกัน อือหือเสียง อ่ะ อืมพวกเดียวกันไม่ใช่นะ แล้วทำไมต้องยิงกันนะ เจ้า หัวทิ่มพื้นเลย โอ้ ว่าอย่ายิงกันนะ ก็บอกว่าอย่ายิงกันไง พูดฟัง เออ จะสู้กันเองเนี่ยนะ หรือคนมัน หัวร้อน สรุปเลย หรือทะเลาะกันเรื่องอะไรฮะ จะยิงกันอะไรนะฮะ ไม่เข้าใจเลย อืม โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ผมต้องสามคีกันนะโอเค นูบ ไม่นะเจอ มอง เออตอนนี้ผมจะไม่มีเวลาเลย เดี๋ยวซื้อเดี๋ยวใครสักคน ยิงซะ อืม โดนด้วย รู้ป่ะ ตัวสารเลย อ่ะ ปิดคลิปก่อน <laughs> ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าทุกคนชอบก็กดไลค์กด subscribe ด้วยกระดิ่งเพื่อไม่พลาดจากคลิปต่อไปนะ บ๊ายบายเจอกันหน้าครับบ๊ายบายลาก่อนลาก่อน ไปละแอะ
Bass in your face.